กูตายไปเกิดให้คนเบิ่งสิฮู้ว่าลูกไผชั่วไผดี พี่บ้า ตัวเรียนพี่บ้า นั่งลงบ่เห็นผู้อื่นบ่เห็น ดำเนี่ย
คือจังหนาแม่หนามันนี่เบิ่งในกล่อง
มันไม่ดอยไฟกันเลย
นั่นเด็
มันแม่เงี้ยใส่ไฟได้แม่ขาวก็พอเลยมันคนละสี
หนาแม่มัน
เงียนเส้นไว้
แม่
ติ๊กติ๊กติ๊ก
พ่อมันก็เงี้ยได้กับตัวเงี้ยมึงดูขาวบ่เงี้ยใส่ไฟมึงดู
ใช่
เงี้ยทุกท่านเงี้ยนาขึ้น เงี้ยนาขึ้น
เงียนขึ้นที่
ขาวเมียเนี่ยสีเดียวกันแล้วก็พอมัน
ขาเห็นว่านะ
เอาหัว
เดี๋ยวจะหูว่าข่อยถามมันว่าอยู่ใส่หม่องขาว มีอยู่หม่องขาวมันว่านี่เด็กหม่องมันขาว เดี๋ยวมือว่า นี่หม่องขาวขาวคักแล้วนะ
ถ่ายรูปดีกว่าเนาะ
แล้วมึงบ่ตีทั้งก้นน้ำล่ะมันก็ปิวตัวนั้น
บ่คือดอก
ตัวมึงก็บ่ได้กินได้มันได้มันกินได้มันก็ท้อง มันบ่ได้เอาให้